สวัสดีครับ นี่ผมมานำเสนอสื่อการเรียนรู้งานโครงสร้างบ้านคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้นนะครับ แล้วพูดถึงโครงสร้างบ้าน ก่อนที่จะเป็นโครงสร้างบ้าน บ้านหนึ่งหลังเนี่ย ถ้าผมถอดมันออกให้หมดเลย ถอดกำแพง ถอดระบบไฟฟ้า ถอดมันออกให้หมดเลย เหลือแต่โครงมัน มันก็จะได้ตามรูปนี้ครับ เราจะเห็นตามรูปว่ามันเหลือแต่คานเสาฟุตติ้ง นี่เราจะมาดูอันแรกก่อนเลย อันที่อยู่ข้างบนสุด ก็คือโครงหลังคานั่นเอง และอาจจะถามว่า เอ้า โครงหลังคาทำไมไม่มีหลังคา หลังคาเป็นวัสดุที่มีมวล มีน้ำหนัก เป็นสถาปัตย์นะครับ ไม่ถือว่าเป็นโครงสร้าง ไม่ได้รับน้ำหนักอะไร มาดูอันแรกดีกว่า อันแรกคือตัวแปครับ ตัวแปจะวิ่งยาวมานี่ครับ วิ่งยาวมานี่ ส่วนแปตัวที่รับน้ำหนัก แปเนี่ยจะเป็นจันทันครับ จันทันคือตัวที่ขวางมาเนี่ย ตัวเดินขวางมาเนี่ย ส่วนตัวที่คานอยู่คานข้างบนเนี่ย รับจันทันอยู่ก็คือคานข้างบน ตามนี้เขาไม่เรียกคานนะ เขาเรียกว่าอกไก่ อกไก่อยู่ข้างบน ส่วนต่อไปไอ้ตัวที่อยู่บนหัวเสา ไอ้คานข้างล่างที่อยู่บนหัวเสา ตามจริงเขาไม่เรียกคาน เขาเรียกว่าอาเส รองรับอาเสมาอีก อาเสก็จะมีตะเข้ ตะเข้สันตัวนี้ เป็นสันเนี่ย ตะเข้จะมีอยู่สองประเภท เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้หลังคามาบรรจบกันร่อง เอาไว้เพื่อสำหรับใส่รางระบายน้ำ เขาจะเรียกว่าตะเข้รางนะครับ ต่อจากตะเข้รางคือจุดที่รับน้ำหนักทั้งหมดของโครงหลังคา ก็คือดั้งครับ ดั้ง ไอ้ที่พูดรวมๆมาทั้งหมดเลยก็คือเป็นหลังคาทรงปั้นหยานะครับ เป็นหลังคาทรงที่ซับซ้อนที่สุด เนี่ยซับซ้อนนะ ซับซ้อนที่ชื่อเรียกครับ ถ้าว่าต้องรู้ชื่อเรียกไปทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่คุณต้องรู้ชื่อเรียก เพราะคุณต้องไปคุยกับช่าง คุณจะได้รู้ว่าตะเข้สันคืออะไร ตะเข้รางคืออะไร อะไรคือจันทัน อะไรคืออาเส เดี๋ยวผม รองจากโครงสร้างหลังคามาจะเป็นโครงสร้าง อันนี้มันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ว่าโครงสร้างในแนวนอนคือคานพื้นและคานนั่นเองครับ เห็นตัวนี้ครับ สีเขียว ตัวนี้ก็คือคานครับ คานและพื้น คานเนี่ย พื้นคุณจะมี 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 5 ชั้น 10 ชั้น แล้วแต่คุณครับว่าคุณจะเอากี่ชั้น จะมี 10 20 ชั้น ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่คุณ ชั้นนั้นมันจะจบที่ชั้นใครชั้นมันอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลครับผม เราจะมาดูที่ตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญหน่อย ก็คือโครงสร้างในแนวตั้งครับผม หรือแนวดิ่ง โครงสร้างในแนวดิ่งจะเห็นเป็นตัวนี้ครับ สีเหลืองๆตัวนี้ก็คือเสานั่นเอง ถัดจากเสาลงมาใต้ดินตรงนี้ ลงมาพื้นใต้ดินตรงนี้จะเห็นเป็นตอม่อครับ จะเป็นตอม่อ ถัดจากตอม่อลงมาก็จะเป็น footing ถัดจาก footing ลงมาอาจจะเป็นเสาเข็มหรือไม่ก็เป็นดินเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าบ้านใครจะใช้อะไร เอาพูดเรื่องเสาก่อน เสา ตัวรับน้ำหนักจะอยู่ที่เสาครับ คานคุณจะกี่ชั้นก็จะจบชั้นใครชั้นมัน แต่ตัวรับน้ำหนักจะอยู่ที่เสาครับผม เสาจนถึงพื้นชั้นหนึ่ง ถ้าคุณมีตึก 10 ชั้น 20 ชั้น ตัวรับน้ำหนักจะอยู่ที่เสาทั้งหมดเลย ว่าเสาคุณจะรับน้ำหนักไหวหรือไม่ แต่ตามรูปเนี่ย ตามในรูปมันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เขียน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ก่อนว่า ตัวที่ผมไม่ได้เขียนอ่ะ ไอตัวที่ผมไม่ได้เขียนตัวไปไอพวกตัวหนังสือไอกรอบสีส้มๆเนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เขียนเข้าไปครับ ก็คือดินนั่นเอง ดินทำไมต้องถามว่า ดินเกี่ยวข้องอะไร บ้านทุกบ้านจะแข็งแรงได้ต้องอยู่ที่ดินครับ คุณต้องรู้ก่อนว่า ดินนั้นมีความแข็งไหม ดินนุ่มไปหรือเปล่า ถ้าบางคนดินแข็งเกินไปตอกเสาเข็มไปก็ลงได้ไม่ลึก ถ้าตอกหนักกว่านั้นอาจจะเสาเข็มหักได้หรือแตกร้าวได้ ครับผม แต่ที่พูดมารวมๆนี่มันก็คือลักษณะของโครงสร้างบ้านคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น หลังคาทรงปั้นหยา